せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่สิบ ยามที่เซินหยวนกลับมาจวนสกุลเซินเมื่อชาติก่อน ได้เลยช่วงไว้ทุกข์ให้มารดาไปแล้ว ส่วนสีมามาก็ถูกเสวียอีเหนียงไล่ไปก่อนหน้าที่นางจะกลับมาถึง ดังนั้นพอกลับมาจึงไม่ได้พบสีมามา เรื่องที่ว่าเหตุใดมารดาอาการกำเริบจึงไม่มีทางได้ล่วงรู้ แต่บัดนี้ฉะไหนพอมารดาตายได้ไม่เท่าไร เสวียอีเหนียงก็ต้องไล่สาวใช้ทั้งหมดข้างกายมารดาไปด้วย นี่นางเป็นวัวสันหลังว่าหรือมีเรื่องอะไรกันแน่ ท่านพ่อก็ปล่อยให้เสวียอีเหนียงไล่สาวใช้ข้างกายท่านแม่ไปเช่นนี้นะหรือ เซินหยวนจิกฝ่ามือ พลางเอ่ยถามช้าๆ สีมามามองนางแวบหนึ่งก่อนจะถอนหายใจ หากบ่าวบอกออกมา คุณหนูก็อย่าคิดมากนะเจ้าคะ เวลานั้นโหหยินล้มป่วยแล้ว พอได้รับจดหมายที่คุณหนูให้คนส่งมาฉบับแล้วฉบับเล่า โหหยินอ่านทีไร เป็นได้สงสารท่าน ร้องไห้เป็นครึ่งค่อนวันเสมอ ต่อมาไม่รู้จดหมายพวกนั้นไปตกอยู่ในมือเสวียอีเหนียงได้อย่างไร เสวียอีเหนียงนำมันไปขอพบนายท่าน คิดว่านางคงไปพูดอะไรเข้า ทำให้นายท่านโมโหเป็นฟืนเป็นไฟ ถือจดหมายมาที่เรือนพิงเสวียอย่างเดือดดาลทันที ตำหนิโหหยินว่าสั่งสอนลูกได้ดีนัก จากนั้นก็สะบัดแขนเสื้อจากไป ไม่ถึงสองวัน นายท่านก็บอกว่าตอนนี้ฮูหยินกำลังป่วย ไม่มีแรงจะดูแลงานในเรือนส่วนใน จึงให้เสวียอีเหนียงดูแลแทน รวมถึงรายรับจากพวกที่ดิน และร้านค้าที่เป็นสินเจ้าสาว ฮูหยินได้ยินแล้วก็โมโหจนอาการทรุดหนักทันที ผ่านไปไม่กี่เดือน ฮูหยินก็จากไป สีมามาพูดถึงตรงนี้ก็เริ่มน้ำตาไหลอย่างห้ามไม่อยู่ รีบใช้ผ้าเช็ดหน้าสีขาวงาช้างในมือ ซับน้ำตาทันที เซินหยวนเงียบไป ทว่ากลับยิ่งจิกฝ่ามือตนเองแน่น จนเล็บกดลึกเข้ากลางฝ่ามือ เวลานี้เอง สีมามาก็หยิบสมุดเล่มหนึ่ง และจดหมายอีกฉบับ ออกมาจากในแขนเสื้อ ใช้สองมือยื่นมาให้ คุณหนู สมุดเล่มนี้คือรายการสินเจ้าสาวในตอนนั้นของฮูหยิน ส่วนจดหมายนี้เป็นฮูหยินสั่งบ่าวก่อนสิ้นใจว่าต้องมอบแก่ท่านให้ได้เซินหยวนรับมา ขณะเปิดจดหมายมือก็สั่นเทา ลายมือของมารดาอ่อนช้อยงดงามเหมือนกับตัวของนางเอง ในจดหมายบอกว่านางรู้ตัวว่าคงอยู่ได้อีกไม่นาน แต่ก็ยังห่วงพวกเซินหยวนสามพี่น้อง ทั้งยังบอกอีกว่าพี่สาวคนโตเปรียบเสมือนมารดา ต้องการให้เซินหยวนดูแลน้องชายและน้องสาวให้ดีจากนั้นก็พูดเรื่องสินเจ้าสาวของนาง บรรดาข้าวของข้างในห้องเก็บของที่ติดตัวนางมาตอนแต่งงาน รวมถึงที่ดินและร้านค้าต่างๆ ล้วนให้เซินหยวนดูแลแทนชั่วคราว รอเซินเสียงและเซินหงโตแล้ว ค่อยแบ่งให้ทั้งสองเท่าๆกัน ท้ายจดหมายยังกำชับเซินหยวนด้วยประโยคที่จริงใจ ให้นางปรับปรุงนิสัยที่แล้วมาของนางเสีย ต่อไปมารดาไม่อยู่แล้ว หากนางยังมีนิสัยเช่นนี้ ยังจะมีผู้ใดคอยส่งเสริมให้ท้าย ไม่อาจเป็นเช่นที่แล้วมาได้อีก ท่านแม่ เซินหยวนยกจดหมายฉบับนี้แนบกับอกตนเองแน่น ก้มหน้าลงพร้อมน้ำตานองหน้า สีมามายังพูดเสียงเบาอยู่ข้างๆว่า หูหยินห่วงว่าข้าวของในห้องเก็บของจะถูกคนหมายตาก่อนสิ้นใจจึงสั่งให้บ่าวเฝ้าไว้ให้ดี รอคุณหนูกลับมาแล้วก็ส่งมอบให้คุณหนูเองกับมือ แม้แต่ข้าวของในเรือนของคุณหนู หูหยินก็กลัวเช่นกันว่าจะมีผู้อื่นมาขโมยไปยามท่านไม่อยู่จึงให้คนมาเฝ้าที่นี่ไว้โดยเฉพาะเพียงแต่บ่าวไร้ประโยชน์นักพวกที่ดินและร้านค้าในสินเจ้าสาวของฮูหยินเดิมที่ช่วงปลายปีก่อนเซียอีเหนียงก็เข้ามาดูแลพวกรายรับแล้วยิ่งหลังฮูหยินจากไปเซียอีเหนียงก็บอกว่าคุณหนูสามยังอายุไม่ถึงสิบสี่จะดูแลได้อย่างไรยิ่งไม่มีเหตุผลให้บ่าวมาดูแลแทนและก็ไม่อาจให้สิทธิผู้ดูแลเหล่านั้นดูแลอย่างเต็มที่ได้ด้วยไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะฉวยโอกาสยักยอกเงินเข้ากระเป๋าตนเองดังนั้นเซียอีเหนียงจึงอธิบายให้นายท่านฟังนายท่านก็เลยให้เซียอีเหนียงรับหน้าที่ดูแลเรื่องนี้เป็นการชั่วคราวบอกว่ารอคุณหนูกับคุณหนูสามออกเรือนและคุณชายรองโตแล้วค่อยแบ่งที่ดินและร้านค้าเหล่านั้นของฮูหยินให้พวกท่านดูแลเองบ่าวอยู่ในจวนทั้งวันออกไปที่ใดไม่ได้จึงไม่ทราบว่าที่ดินและร้านค้าเหล่านั้นของฮูหยินตอนนี้เป็นเช่นไรแล้ว เซินหยวนไม่ได้พูดอะไร นางรู้ว่าทางบ้านของเสวียอีเหนียงยากจน ในอดีตได้รับความลำบากเรื่องเงินทองไม่น้อย จึงทำให้เสวียอีเหนียงเห็นเงินสำคัญที่สุด ให้อีกฝ่ายดูแลที่ดินและร้านค้าเหล่านั้น ในสินเจ้าสาวของมารดา ก็ไม่ต่างกับให้แมวเฝ้าปลาย่าง ต้องมีแอบลักกินเองแน่นอน แต่ถ้ายามนี้ไปบอกบิดาว่าต้องการรับช่วงดูแลที่ดินและร้านค้าในสินเจ้าสาวของมารดาเอง โดยไม่ไตร่ตรอง ยังไม่พูดถึงว่าไม่มีเหตุผล เกรงว่าถึงเวลานั้นแค่เสวียอีเหนียงยุแยงเข้าหน่อย นางก็คงไม่ได้ตามหวัง ฉะนั้นเรื่องนี้ทำได้เพียงค่อยๆจัดการไป ต่อจากนั้นเซินหยวนก็คุยกับสีมามาอีกครู่ใหญ่ ถึงค่อยขึ้นเตียงพักผ่อน เพียงแต่กลับมาจากฉางโจว เดินทางทางน้ำมาสิบกว่าวัน จู่ๆมานอนบนเตียง จึงรู้สึกคล้ายว่ายังอยู่บนเรือ คล้ายร่างกายยังส่ายโอนเอนไม่หยุด อีกทั้งเมื่อครู่เพิ่งฟังสีมามาเล่าเรื่องมากมายของมารดา มีหรือจะยังหลับลง ยามโฉหนึ่งเคอถึงค่อยผล็อยหลับไป วันถัดมาเซินหยวนตื่นเช้ายิ่ง ลืมตาขึ้นมา ก็มองเห็นม่านไหมสีม่วงอมน้ำเงินอ่อนเหนือศีรษะ ครั้นหันหน้าไป สิ่งที่มองเห็นเป็นฉากบังลม โครงไม้ประดู่ ติดผ้ามุ้งสีขาวปักลายผีเสื้อ และดอกเสาเหย้าตั้งอยู่ไม่ไกล เซินหยวนจำได้ว่าฉากบังลมนี้เป็นมารดาปักให้นางเองกับมือ เวลานั้นมารดายังยิ้มพลางพูดกับนางว่า หยวนหยวนของข้างดงามตรึงใจ เหมือนกับดอกเสาเหย้า อนาคตจะต้องมีสามีที่ดีแน่นอน ถ้อยคำคล้ายดังอยู่ในโสต แต่ยามนี้มารดากลับไม่อยู่แล้ว เซินหยวนนอนเหม่ออยู่บนเตียงได้ครู่หนึ่ง ถึงค่อยเอ่ยปากเรียกไฉเว่ย เมื่อคืนไฉเว่ยอยู่เวรจึงนอนในห้องนอนด้านนอก ระหว่างสลึมสลือก็ได้ยินเสียงของเซินหยวน จึงรีบลุกขึ้นมาใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยอย่างรวดเร็ว ก่อนจะเดินอ้อมฉากบังลมมาถามว่า คุณหนู ท่านตื่นแล้วหรือเจ้าคะ เซินหยวนตอบรับในลำคอคำหนึ่ง ไฉเวยก็ถอยออกไปเปิดประตู เรียกให้ชิงเหอและชิงจู ยกน้ำเข้ามาปรนนิบัติเซินหยวนล้างหน้าบ้วนปาก เมื่อเซินหยวนล้างหน้าบ้วนปากเสร็จ ไฉเวยก็ถามอีกว่า คุณหนู วันนี้ท่านจะใส่ชุดอะไรเจ้าคะ เสื้อผ้าที่ผ่านมาของเซินหยวนล้วนมีสีสันฉูดฉาด แต่ตอนนี้อยู่ในช่วงไว้ทุกข์ให้มารดา ย่อมไม่อาจสวมใส่ ยามอยู่ที่บ้านท่านตาที่ฉางโจว จึงได้ตัดชุดสีเรียบสะอาดตาไว้หลายชุดแล้ว เซินหยวนมองเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าแวบหนึ่ง ก่อนจะบอกว่า เสื้อนอกตัวยาวผ่าหน้าที่ทำจากผ้าต่วนซ่อนลายสีขาวงาช้างตัวนั้นกับกระโปรงจีบเล็กสีหยกตัวนั้นก็แล้วกันไฉเวยรับคำก่อนหยิบชุดนั้นออกจากตู้มาใส่ให้เซินหยวนอย่างคล่องแคล่วว่องไวทรงผมที่ทำให้ดูเรียบง่ายส่วนเครื่องประดับที่ใส่ก็ล้วนเป็นเครื่องเงินสีเรียบๆสะอาดตาเช่นกันหลังแต่งตัวเรียบร้อยและสั่งให้ชิงเหอชิงจูอยู่เฝ้าเรือนแล้วเซินหยวนก็พาไฉเวยออกไปคารวะบิดาเซินเฉิงจางสวมเสื้อนอกตัวยาวสีน้ำเงินเทากำลังกินอาหารเช้าอยู่โดยมีเสวียอีเหนียงปรนนิบัติครั้นเห็นเซินหยวนเดินมาเซินเฉิงจางก็เอ่ยถามนางอย่างมีเมตตาปราณี เจ้าเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยเพิ่งจะถึงบ้านเมื่อวานนี้ฉะไหนไม่พักให้มากหน่อยตื่นเช้าเพียงนี้ไปยัยเซินหยวนตอบยิ้มยิ้มด้วยท่าทางนอบน้อมลูกไม่ได้มาคารวะท่านพ่อตั้งนานแล้ววันนี้ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องตื่นแต่เช้ามาคารวะท่านให้ได้เจ้าค่ะที่แล้วมาเซินหยวนรำคาญจะฟังเซินเฉิงจางบ่นว่านางไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ทุกวันปกติสิบวันครึ่งเดือนถึงค่อยมาคารวะเซินเฉิงจางสักหนซ้ำยังต้องให้มารดาขยันขยอถึงจะยอมมาด้วยยามนี้กลับเป็นฝ่ายมาคารวะเองแต่เช้าเซินเฉิงจางเห็นแล้วก็ให้รู้สึกปลาบปลื้มใจเขาจึงถามเซินหยวนว่า กินอาหารเช้ามาหรือยังเซินหยวนยิ้มพลางส่ายหน้าลูกทราบว่าอีกประเดี๋ยวท่านพ่อยังต้องไปประชุมราชการเช้าลูกตื่นแล้วก็รีบมาคารวะเลยจึงยังไม่ทันได้กินเจ้าค่ะ ในเมื่อยังไม่ได้กินเช่นนั้นก็มานั่งกินข้าวด้วยกันกับข้าเซินเฉิงจางพูดพลางทอดถอนใจอีกว่า จะว่าไปพวกเราสองพ่อลูกก็ไม่ได้นั่งกินอาหารเช้าด้วยกันมานานมากแล้วเซินหยวนยิ้มรับเดินมานั่งลงบนเก้าอี้ด้านข้างเซินเฉิงจางเสียอีเหนียงที่ยืนฟังเซินเฉิงจางกับเซินหยวนคุยกันอยู่ข้างๆให้รู้สึกตระหนกตกใจเมื่อคืนขณะเซินหยวนกับเซินเฉิงจางคุยกันอยู่ในห้องไม่มีบ่าวไพร่คอยรับใช้อยู่ข้างๆดังนั้นเสียอีเหนียงจึงรู้แค่ว่าสองพ่อลูกคืนดีกันแล้วแต่ไม่รู้ว่าเซินเฉิงจางถึงกับเมตตาปราณีต่อเซินหยวนปานนี้ดูแล้วช่างเป็นภาพพ่อลูกผูกพันที่ชวนประทับใจนักในใจเสียอีเหนียงกระวนกระวายขึ้นมาเล็กน้อยทว่าเบื้องหน้ากลับยังคงพูดขึ้นพร้อมรอยยิ้ม คุณหนูใหญ่อยู่ที่ฉางโจวมาหนึ่งปีกว่า แม้นายท่านจะไม่พูด แต่ผู้น้อยก็รู้ว่าในใจนายท่านระลึกถึงคุณหนูใหญ่ นางรับชามและตะเกียบจากสาวใช้ด้านข้าง มาวางลงตรงหน้าเซินหยวนด้วยตนเอง เสวียอีเหนียงเป็นอนุ เซินหยวนเป็นบุตรสาวสายตรง ฐานะยังคงต่างกัน ฉะนั้นเซินหยวนสามารถนั่งกินข้าวข้างเซินเฉิงจางได้ แต่เสวียอีเหนียงกลับทำได้เพียงยืนรับใช้อยู่ข้างๆ ทว่าเสวียอีเหนียงจะอย่างไรก็เป็นคนรักในใจบิดา ยังคงต้องแสร้งทำดีด้วยไว้ก่อน เซินหยวนจึงพยักหน้าน้อยๆให้อีกฝ่าย รบกวนอีเหนียงแล้ว คุณหนูใหญ่เกรงใจแล้ว เสวียอีเหนียงยิ้มพลางตอบกลับ แต่ในใจตระหนกยิ่ง เซินหยวนสุภาพรู้มารยาทเพียงนี้ตั้งแต่เมื่อไร ดูกิริยาวาจาเรียบร้อยเหมาะสม อย่างที่คุณหนูตระกูลใหญ่สมควรเป็น ทั้งทั้งที่ในอดีต นางมีนิสัยเย่อหยิ่งจองหองออกปานนั้น เซินเฉิงจางเห็นเซินหยวนสุภาพรู้มารยาทเช่นนี้ ในใจเขาก็ยินดี สองพ่อลูกกินอาหารเช้าด้วยกันเสร็จ เสวียอีเหนียงก็รับชุดขุนนางสีแดงเข้มมาจากมือสาวใช้ สวมให้เซินเฉิงจางด้วยตนเอง เซินเฉิงจาง ทางหนึ่งกางสองแขนออก ให้เสวียอีเหนียงสวมชุดขุนนางให้เขา อีกทางก็กล่าวกับเซินหยวน เจ้าไม่อยู่บ้านมาปีกว่า ย่อมห่างเหินกับพี่น้องในบ้านอย่างเลี่ยงไม่ได้ บัดนี้เจ้ากลับมาแล้ว ก็ควรไปมาหาสู่กับพวกเขาให้มาก เซินหยวนยืนอยู่ข้างๆ หลุบตารับคำอย่างเชื่อฟัง เวลานี้เอง เสวียอีเหนียงก็พูดยิ้มยิ้มมาจากด้านข้าง พอรู้ว่าคุณหนูใหญ่กลับมาเมื่อวาน ข้าก็พาคุณหนูคุณชายทุกคนไปต้อนรับคุณหนูใหญ่ที่ประตูรองแต่เช้า คนอื่นนั้นช่างเถอะ แต่หลานเจี๋ยนั้นหนึ่งปีกว่ามานี้ พูดถึงคุณหนูใหญ่ทีไร เป็นต้องร้องไห้ทุกที บอกว่าคิดถึงพี่หญิงใหญ่ที่สุด มีหลายครั้งที่บอกจะมาขอให้ท่านรับคุณหนูใหญ่กลับมา เห็นหรือไม่ เมื่อวานพอหลานเจี๋ยเห็นคุณหนูใหญ่ก็ตื่นเต้นจนร้องไห้ออกมาทันที จับมือคุณหนูใหญ่ พลางเรียกพี่หญิงใหญ่ไม่ขาดปาก เซินเฉิงจางฟังแล้วก็พยักหน้า ใบหน้าก็มีรอยยิ้มเช่นกัน พวกนางพี่น้องรักใคร่ผูกพันกัน ข้าที่เป็นบิดาดูอยู่ข้างๆ ก็ยินดีไปด้วย เซินหยวนใบหน้ามีรอยยิ้มโดยตลอด ทว่าในใจกลับกำลังหัวเราะเสียงเย็น ฝีมือโกหกตาใสของเสวียอีเหนียงนี้ วันนี้นับว่าข้าได้รับการอบรมสั่งสอนแล้ว เซินหยวนเอ่ยปากพูดเสียงนุ่ม แม้หนึ่งปีกว่ามานี้ข้าจะอยู่ที่บ้านท่านตา แต่ในใจก็คิดถึงท่านพ่อ อีเหนียง และพี่น้องทุกคนเป็นที่สุด ยิ้มพลางกล่าวอีกว่า ข้ากลับมาคราวนี้ยังนำของฝากจากฉางโจวกลับมาด้วย แม้จะไม่มีค่ามากมายอะไร แต่ก็เป็นน้ำใจของข้า ประเดี๋ยวจะไปส่งให้อีเหนียงกับเหล่าพี่น้อง ขออีเหนียงอย่ารังเกียจเลย เสวียอีเหนียงรีบยิ้มเอ่ยว่า คุณหนูใหญ่กล่าวอะไรเช่นนี้ ข้าขอขอบคุณไว้ตรงนี้แล้ว เซินเฉิงจางเห็นพวกนางปรองดองกันเช่นนี้ ในใจย่อมจะยินดี เวลานี้เอง เสวียอีเหนียงก็หยิบเสื้อคลุมสีฟ้าอ่อน ที่เซินเฉิงจางสวมประจำมา ทำท่าจะคลุมให้เขา แต่กลับถูกเซินเฉิงจางยกมือห้าม วันนี้ข้าไม่สวมเสื้อคลุมตัวนี้ ก่อนจะสั่งสาวใช้ที่ยืนอยู่ข้างๆ ไปเอาเสื้อคลุมสีครามเข้มที่คุณหนูใหญ่ให้ข้าเมื่อคืนมา เสวียอีเหนียงมีสีหน้าอึ้งงันไป เสวียอีเหนียงมองดูสาวใช้ ประคองเสื้อคลุมสีครามเข้มตัวนั้นมาให้ แล้วก็พูดยิ้มยิ้ม นี่เป็นของที่คุณหนูใหญ่ทำให้ในท่านเองกับมือ ลายปักกระเรียนและต้นสนบนนี้ทำได้ดีโดยแท้ ราวกับมีชีวิตจริงๆ กระนั้นรอยยิ้มบนหน้ากลับดูฝืดฝืนอยู่บ้าง มือที่ถือเสื้อคลุมสีฟ้าอ่อนก็กำแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว เซินหยวนที่อยู่ด้านข้าง มองดูอากับกิริยาทั้งหมดนี้อย่างเงียบๆ เพียงไม่นาน นางก็เบือนหน้าหนี สายตามองดูต้นไทรแคระกระถางหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะสูงด้านข้าง เซินเฉิงจางทางหนึ่งให้สาวใช้คลุมเสื้อคลุมสีครามตัวนั้นให้เขา อีกทางก็กล่าวกับเสวียอีเหนียง เจ้าเห็นแล้วใช่ประหลาดใจมากเช่นกันหรือไม่ เวลาสั้นๆเพียงปีเดียว ฝีมือเย็บปักของหยวนเจียถึงกับดีปานนี้แล้ว ตอนแรกที่ข้าเห็นก็ไม่เชื่อเช่นกัน เสวียอีเหนียงปรับอารมณ์ตนเองอย่างรวดเร็ว ใบหน้าแย้มยิ้มนุ่มนวลพูดว่า คุณหนูใหญ่งดงามหลักแหลม หากตัดสินใจเรียนจริงๆ ย่อมจะเรียนได้ไว ชะงักเล็กน้อย ก่อนเปลี่ยนมาพูดด้วยน้ำเสียงอาดูล หากฮูหยินในยมโลกล่วงรู้ว่ายามนี้ฝีมือเย็บปักของคุณหนูใหญ่ดีปานนี้ ในใจนางจะต้องปลาบปลื้มมากเป็นแน่ ไม่เสียแรงที่ในอดีตฮูหยินสิ้นเปลืองแรงใจไปกับคุณหนูใหญ่มากถึงเพียงนั้น เซินหยวนยิ้มเย็นในใจ นี่เสวียอีเหนียงคิดจะหยิบเรื่องในอดีตระหว่างข้ากับหลี่ซิวหยวนมาพูดอีกแล้ว จะได้ทำให้บิดารู้สึกไม่พอใจต่อข้า พึงรู้ว่าจากคำพูดของเซียอีเหนียง สาเหตุที่มารดาสิ้นใจ ก็เป็นเพราะถูกเรื่องของนางกับหลี่ซิวหยวนทำให้โมโหตาย และก็เป็นไปตามคาด พอเซินเฉิงจางได้ยินเซียอีเหนียง พูดถึงมารดานาง รอยยิ้มบนใบหน้าก็เลือนหายไปทันที เวลานี้เซินหยวนจึงทำท่าทางเศร้าเสียใจออกมา ก่อนพูดเหมือนจะร้องไห้ เป็นเพราะที่แล้วมาลูกไม่ควบคุมความประพฤติของตนเอง ถึงได้ทำให้ท่านแม่ต้องสิ้นเปลืองสมองไปกับลูกมากเพียงนั้น ตลอดหนึ่งปีกว่าที่อยู่บ้านท่านตาที่ฉางโจว ลูกคัดพระสูตรขอพรให้ท่านแม่ทุกวัน บัดนี้กลับมาแล้ว ลูกจำได้ว่าในห้องพระของท่านแม่มีพระโพธิสัตว์กวนอินหยกขาวสูงราวหนึ่งชื่ออยู่องค์หนึ่ง ลูกคิดว่าอีกประเดี๋ยวจะไปที่ห้องพระอัญเชิญพระโพธิสัตว์กวนอินองค์นั้นไปไว้ในห้องนอนของลูก จุดธูปสามดอกเช้าเย็น อธิษฐานขอพรให้ท่านแม่ หวังว่าท่านพ่อจะเห็นด้วย ครั้นนางเอ่ยถึงพระโพธิสัตว์กวนอินหยกขาวองค์นั้น ใบหน้าของเสวียอีเหนียงก็เปลี่ยนสีน้อยๆ พระโพธิสัตว์กวนอินหยกขาวองค์นั้นทำจากหยกมันแพะเกลี้ยงเกลาแวววาว ขาวสะอาดตลอดทั้งองค์ นับได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งของที่ล้ำค่าที่สุดในสินเจ้าสาวของมารดาเซินหยวน เสวียอีเหนียงถูกใจมานานแล้ว หลังมารดาเซินหยวนจากไปได้ไม่นาน นางก็เปรยต่อหน้าเซินเฉิงจางว่าอยากสวดมนต์ขอพรให้ฮูหยินทุกเช้าเย็น จึงอยากอัญเชิญพระโพธิสัตว์กวนอินหยกขาวองค์นั้นไปไว้ในเรือนของตนเอง เซินเฉิงจางรู้สึกว่าเสวียอีเหนียงคิดถึงฮูหยินเช่นนี้ย่อมเป็นเรื่องดี จึงอนุญาตทันทีทว่าตอนนี้เซินหยวนกลับเอ่ยเรื่องนี้ขึ้นมา จะอย่างไรก็เป็นสินเจ้าสาวของมารดาเซินหยวน ทั้งยังล้ำค่าเพียงนั้น บัดนี้มาคิดดู ตอนนั้นยกให้เสวียอีเหนียงง่ายๆเช่นนั้น ก็น่าละอายอยู่บ้าง เซินเฉิงจางจึงพูดด้วยท่าทางลำบากใจ พระโพธิสัตว์กวนอินหยกขาวองค์นั้นของมารดาเจ้า ก่อนหน้านี้อีเหนียงของเจ้าบอกว่าต้องการสวดมนต์ขอพรให้มารดาเจ้าเช้าเย็น ข้าคิดว่านี่เป็นเรื่องดีต่อมารดาเจ้า จึงให้นางอัญเชิญกลับไปตั้งที่เรือน หากเจ้าอยากอัญเชิญพระมากราบไหว้เช้าเย็น เช่นนั้นวันหลังก็ไปอัญเชิญจากวัดกลับมาสักองค์สิ พระของวัดเฉิงเอินนอกเมืองศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้ว ข้าจะให้ผู้อารักขาคุ้มกันเจ้าไปส่ง เซินหยวนยิ้มเย็นในใจ เรื่องที่พระโพธิสัตว์กวนอิมหยกขาวองค์นั้นของมารดา ถูกเสวียอีเหนียงขอไป สวีมามาเล่าให้นางฟังตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว วันนี้นางเอ่ยเรื่องนี้ขึ้นมา เดิมก็ไม่ได้คิดจะขอกลับมาจริงๆ ถึงพระโพธิสัตว์ล้ำค่าเพียงไร แต่จะเทียบกับคนได้หรือ นางต้องการคนต่างหาก ด้วยเหตุนี้เซินหยวนจึงกล่าวเสียงนุ่ม เจตนาดีที่อีเหนียงมีต่อท่านแม่นี้ ช่างหาได้ยาก ในใจข้าซาบซึ้งโดยแท้ เสวียอีเหนียงเองก็ทำสีหน้าลำบากใจ คุณหนูใหญ่เกรงใจแล้ว ตอนที่ฮูหยินยังอยู่ ปฏิบัติต่อข้าดีเพียงนั้น เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ข้าสมควรทำ ทว่ากลับแอบกัดฟันกรอด เซินหยวนพูดเช่นนี้ ชัดเจนว่ากำลังเหน็บแนมนาง โทสะอ่อนๆนี้ทำเอานางรู้สึกแน่นหน้าอกจริงๆ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ